เซ็กซี่ขยี้ใจแพทณปภานุ่งบิกินี่เกาะอกตัวจิ๋วแว้นหาคนซ้อนเจ็ตสกี เซ็กซี่ขยี้ใจแพทณปภานุ่งบิกินี่เกาะอกตัวจิ๋วอวดกล้ามท้องขาวออร่า ประกาศหาคนซ้อนท้ายเจ็ตสกี ดีกรีความแซ่บไม่เคยแผ่วสำหรับคุณแม่สุด strong แพทณปภา เมื่อมีเวลาว่างก็มักจะควงลูกชาย น้องเรซซิ่ง ไปเที่ยวพักผ่อนด้วยกันเป็นประจำ ล่าสุดชวนไปเที่ยวพัทยาทั้งที มีหรือดีกรีระดับแม่แพท จะพลาดไม่ขนชุดว่ายน้ำตัวโปรดไปใส่อวดความเซ็กซี่ได้ยังไง โดยเจ้าตัวได้โพสต์ภาพใส่ชุดบิกินี่เกาะอกตัวจิ๋วสีฟ้าพาสเทลสดใส กับท่าโพสขยี้ใจบนเรือเจ็ตสกีลำใหญ่ พร้อมแคปชั่นแว้นๆว่าหาคนซ้อนแฮชแท็กใครอยากไปซิ่งบ้าง งานนี้หนุ่มๆเตรียมต่อคิวซ้อนท้ายกันได้เลยจ้า เจ้าตัวเขาเปิดทางขนาดนี้แล้วอีอีท่ามกลางแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์แซวสาวแพทกันใหญ่ว่าแซ่บมากแม่ ใครจะต้าน พร้อมกับชื่นชมความสวยเซ็กซี่ของคุณแม่ลูกหนึ่งกันเป็นแถว